ครับ วันนี้เราจะมาตรวจสอบระบบสายแลนนะครับ ที่มีการติดตั้งอยู่ในบ้านแต่ละหลังนะครับ เริ่มจากการใช้อุปกรณ์ที่เรากำหนดไว้ในมาตรฐานนะครับ ก็จะมีตัวตรวจวัดนะครับ แล้วก็สายแลน1ชุดนะครับ โดยเริ่มจากการเสียบสายแลนณตำแหน่งตรงด้านล่างนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบบริเวณอุปกรณ์ที่โครงการกำหนดไว้นะครับ เราจะเห็นว่ามีไฟขึ้นนะครับ ถือว่านี้ระบบถือว่าปกตินะครับ จากนั้นนะครับ วิธีตรวจสอบให้เรากด on นะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้มีไฟนะครับ สามารถที่มองเห็นได้ง่ายนะครับ สมาชิกจะเห็นตรงคำว่าสแกนนะครับ เดี๋ยวเราไว้สำหรับกดเวลาเราเอาปลายปากกาด้านนี้นะครับ ไปสัมผัสกับสายภายในของกล่องข้างหน้าเนี่ยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราจะได้ยินเสียง ตัวนี้มันปรับวอลลุ่มเพิ่มได้นะครับ ถ้าเสียงดังแบบนี้นะครับ แสดงว่าสายแลนที่โครงการเดินไว้นะครับ ไม่ขาดนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ตรวจสอบระบบสายแลนภายในบ้านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะต้องเอาอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตามรูปนะครับ เชื่อมต่อกับระบบนะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันสแกนนะครับ มันมี off นะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันสแกน จากนั้นก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าไปในช่องหัวสายแลนนะครับ หลังจากที่เรามีการกดด้านบนนะครับ สัญญาณนะครับ ก็จะมีการกระพริบนะครับ แบบนี้แสดงว่าสายที่เราเชื่อมต่อเนี่ยปกตินะครับ ก็ถือว่าจบในการทดสอบ เราทำแบบนี้ไปจนทุกห้องที่มีระบบสายแลนนะครับ โอเคครับ